เบลล่าเปิดใจครั้งแรกถึงดราม่าสี่เมตร จู่ๆโดนหางเลขตกเป็นข่าวเมาส์สนั่น ก่อนหน้านี้เบลล่ารานีถูกโยงเป็นประเด็นข่าวเมาส์ในวงนางเอกสี่เมตร ใหม่มิ้นท์มากกี้และมิว ซึ่งทั้งสี่สาวได้ออกมาเคลียร์ผ่านสื่อแล้วหลังชาวเน็ตขนทัวร์ไปลง โดยมากกี้ได้เผยว่าตัวเองได้ส่งข้อความขอโทษเบลล่าแล้ว และคนที่พูดถึงกลางคลิปก็ไม่ได้หมายถึงเบลล่าเลย ล่าสุดวันนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม เบลล่าได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่ตัวเองตกเป็นประเด็นเมาส์ว่า จุด จุด เบลไม่ได้ตามดูทั้งหมดแต่ก็ประหลาดใจเรื่องทั้งหมดเบลไม่ได้มีปัญหากับใคร ส่วนเรื่องคอนเทนต์เบลขอไม่แสดงความคิดเห็นเบลว่าทุกคนคือเพื่อนร่วมวงการเดียวกัน ดราม่าเกิดขึ้นกับใครเบลก็ไม่สบายใจ เบลไม่เคยมีปัญหากับเขา งานอีเวนต์นั้นนานมาก เบลเห็นแล้วเบลเขินตัวมากความจริงเรื่องมันนานมากเราจำ detail ไม่ได้ทั้งหมด เบลไม่อยากจะพูดต่อกลัวกระทบคนอื่น ส่วนตัวเบลเชื่อในโลกธรรมแปด มีคำสรรเสริญและมีคำนินทาเราเลี่ยงไม่ได้ เราแค่ตั้งหน้าทำความดีมีธรรมะมานำชีวิต มีมากกี้เดมมาตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องแต่เราบอกว่าไม่เป็นไรเลย เบลรู้ว่าเบลทำอะไร เรามีหลักในการนำชีวิตไม่กังขาในการกระทำของตัวเอง เบลรู้สึกว่าอะไรอยู่เหนือการควบคุมเราต้องปล่อยผ่าน เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะเบลต้องเจอทุกคนทุกคนก็คุยปกติไม่มีปัญหากับใคร ทุกงานก็มีอุปสรรคที่ต้องเจอทุกงาน เราก็รู้ว่าตัวเราทำอะไรอยู่เราก็เป็นปกติไม่กังวลคนจับตามอง งานบอลช่องก็มาเชียร์กันเยอะๆได้ เวลาว่างเบลน้อยมากเราจึงเลือกใช้กับคนสนิท คุณแม่และเพื่อนสมัยเรียน หลังจากนั้นเบลก็นอนห่างกับเพื่อนเพราะเรื่องการทำงาน สำหรับตัวเบลทุกคนคือเพื่อนเวลาเบลไม่มีว่างเลยขอบคุณแฟนคลับที่เป็นห่วงเบล